เป็นไงฮะจากคำแนะนำโอ้โห คำแนะนำนี่ดีมากเลยนะเนี่ยผมชอบมากเลยนะขับรถชนเนี่ยเออแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ลองถูกลองผิดกันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอหารถแถวๆนี้ก่อน มันมีรถไหมรถรถใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้นะฮะผมว่าผมต้องซ่อมรถเอาแล้วแหละนะฮะ มันมีรถหรือเปล่าขอฟาร์มพวกนี้ก่อนแล้วกันจะได้ เออ
Having fun, cunts?
มาเลยฮึบ ขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงก่อน
Idiot!
อืมมาไอ้หนุ่มอืม
Party time!
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหเสียงฟ้าร้องนะฮะสุดยอด ทำได้ดี เดี๋ยวเดี๋ยว ฟาร์มพวกนี้จะซ่อมรถนะครับไอ้พวกถ้าเราฟาร์มผีแล้วมาซ่อมรถมันจะซ่อมได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
Moron!
นี่ผมจะเอารถคันนี้ไปนะ นี่
You make me want to emigrate.
พวกนี้มันเป็นผีเหี้ย หาผีเหี้ย อ่ะเอารถคันไหนดีผมว่าชอบรถสไตล์แบบนี้นะ เดี๋ยวขอครับที่ซ่อมรถมาก่อนนะฮะ อันนี้ฮึบใช้ได้โอเคถือว่าได้นะครับ กด enter ใช่ไหม ใช้ได้แล้วใช่ไหมโอเค กดตัว E นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะรถนี้เท่ดีชอบ อ้าวผีจะมากัดหลังผมไปเลยเฮ้ย อ้าวตายผมตายผมตายผมตาย เสร็จเสร็จเร็วๆผมลุ้นอยู่อืมเสร็จพอดีโดนกัดไปที อ่ะขอยิงก่อน เอ
Listen, even your parents can't stand
อ อะไรล่ะไอ้หนุ่ม
Piece of shit!
อ่าเจ็บเจ็บ เก็บของ อ่าเรียบร้อยมา ไปกันนะฮะได้รถมาแล้วรถนี้น่าราคาน่าจะแพงนะถ้าเอาไปขาย อ่า จุดหมายเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ mark จุดไว้ก่อนนะฮะสิ่งที่ผมอุ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมหาภารกิจแล้วกันภารกิจ นะฮะผมก็จะไปหาเครื่องบินแล้วกันนะฮะหาฮอแล้วนะครับฮอ นะครับ ผม
You only have yourself to blame.
ผมจะลองที่บอกมานะครับให้อะไรนะให้เอาคนไปไว้จุด อ่า จุดเต็นท์เหรอลองดูนะฮะมันจะได้หรือเปล่า ผมจะลองไปรับคนมาก่อนคนหนึ่งนะครับมันนั่งได้มันนั่งได้สี่คนหรือเปล่าเนี่ย มันมีประตูสี่ด้านเดี๋ยวลองก่อน คนอยู่ตรงนี้มันคนอยู่ตรงนี้ มารับก้อน
You think I'm a pushover?
อ่าลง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 
My ex-husband.
คนโคตรเยอะ
Hello.
อ่าโอเคผมจะ
Wait till my friends in the Midwest hear this.
โอ้โหอะไรจะเยอะปานนั่น
Get the fuck out of my way!
เอาขึ้นรถขึ้นรถกันน่ะขึ้นได้ไหมมันขึ้นนั่งได้สี่คนพอดีครับเนี่ย
Idiota!
ชิบหายแล้วตายห่า โอเคนั่งได้สี่คนแต่โคตรเร็วเลยรถแรงมาก รถนี้ดีนะเนี่ย อ่าโอเครับคนครบแล้วนะครับ จะไปล่า airdrop ต่อไหมผมว่าผมไปหาเครื่องบินดีกว่าเนี่ยฮะจุดเครื่องบิน อ่าลองไปดูนะครับมันโอเคหรือเปล่ามันมีเครื่องบินหรือเปล่า ไปหาพวกเครื่องบินพวกฮอนะฮะ มาไปกันผมจะได้ขี่เครื่องบินเท่ๆหน่อย แทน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 โอ้โหมาในป่านี่มันสมกับเซิร์ฟเวอร์จริงๆ ปวดเยี่ยวนี่ลงเยี่ยวได้ไหมเนี่ย นี่ผมรถคันนี้มันแรงไงวะ โคตรชอบเลย อ่านั่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วรถรถรถพังไปเนี่ยเฮ้ย เฮียแล้วไง
Holy shit!
Holy shit
You are a zilch!
เอาเหรอเฮ้ยมันดีนะเนี่ยมีมีคนมาด้วยเนี่ย เอ้ามันอ้อมไกลเลยเหรอไอชิบหาย
Bitch!
ฝากระโปรงไปแล้วฮะไม่ แล้วฝาเฮ้ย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  แล้วไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอเลี้ยวก่อน <coughs> เพื่อนตายนะฮะ ไปข้างหน้าใครยิงวะ ไอ้พวกนี้มันยิงทำไมมันยิงโดนรถตัวเองวะเนี่ย ฮันแหม ดูดูดูมันฟักอยู่อยู่ในรถนะฮะมันว่างจัดชนแม่ง
Face!
<laughs> ให้ดูข้างหลังรถเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคเลี้ยวนี้เลย โอ้ชิบหาย ผมจะลัดทางหาทางลัดเอาไปนะฮะ จะได้ง่าย ข้างหน้าข้างหน้านี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่เลยนะฮะมาถึงแล้วเว้ย โอ้โหมีเครื่องบินโอสัตว์ เย็ดแค่มีทั้งฮอทั้งไอ้
Damn degenerate!
เฮ้ยนี่มันดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยนี่มันยิงได้นี่ว่ะไอเนี้ยแต่มันจะตกหรือเปล่าวะผมขับผมกลัวตายดิเดี๋ยวเฮ้ยฮอมันขึ้นได้กี่คนเดี๋ยวดูก่อนนะฮะเราเพื่อนมาเอาฮอไปดีไหม ผมว่าเอาฮอดีกว่าฮอมันขึ้นได้หลายคนอันนั้นมันขึ้นได้แค่คนเดียวนะฮะ เอาฮอเดียวมาฮอก็มีปืนกลนี่ว่ะยิงได้เหมือนกันเอาฮอเดียวมา เช็ดเค ไอ้เหี้ยโคตรเท่ ขับฮอไปแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนั่นตตตต อ่าไปเว้ย อ่ะไปครับผม เฮ้ยขับฮอนี่ขับง่ายกว่าเยอะเลย กดตัว กดตัว G ไม่มีผลไม่ได้เจ็บล้อ เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับฮอไปไหนดีวะ ขับฮอขึ้นภูเขาดีกว่าปะ ไม่มีอะไรทำผมว่าผมจะสร้างบะผมสร้างอันนี้ไว้บนภูเขาเดี๋ยว เฮ้ยเอาเอาคนไว้จุด จุด safe zone เช็ดเข้เอาคน <laughs> ผมจะลองสร้างเต็นท์ไว้บนภูเขานะฮะ บนภูเขามันมีอะไรหรือเปล่าวะไม่เคยไปที มันลงได้หรือเปล่าวะเนี่ยผมกลัวฮอระเบิดอะเด็กฮอระเบิดนี่จบเลยเนี่ยเดี๋ยวลองยิงดิ งอยิงได้ด้วยฮะกด spacebar ยิง กดคลิกก็ยิง ไปเพื่อน เดี๋ยวแล้วนะ อ๋อโอเคผมลองลองผิดลองถูกอยู่ มันสูงเกินไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันถึงไหมเนี่ยมันมันจะไปจอดได้เปล่าวะ กวนจอดไปได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันสูงขนาดนี้มันจอดได้หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยจะถึงแล้วเนี่ย มันสุดแมปเหรอหรือไง มันไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันไปได้อยู่นี่ว่ามันมีบ้านอยู่ข้างบน ผมจะสร้างเต็นท์ไว้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยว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 ไประเบิดไประเบิด เดี๋ยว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  เฮ้ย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 ผมจอดฮอไม่ไม่เป็นเหรอเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง ผมจะจอดฮอหาที่จอดฮอดีก่อน จอดฮอไงวะลืม
You are a zilch.
หาที่จอดฮอดีก่อน เฮ้ย บนภูเขามึงยังมีเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจอดไงวะ กดกดอะไรจอดวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไรวะ กดอะไรจอดวะ กด control เหรอ อันนี้ไม่ใช่ กด อันนี้หรือเปล่ากดลงหรือเปล่า อ๋อนี่ไง
Blow it out your ass! Burn in hell!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่โดนอะไรนะเฮ้ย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 
Yeah, like that, my boy.
เฮ้ยเฮ้ย เอาวะ เฮ้ยจอดได้ว่ะ โอเค
Thanks.
ยิงไม่ยิงโดนนะ
Asshole.
อ่ะไปกัน
Fun!
ผมจะไปสร้างบ้านในบนนี้ เอามาเฮ้ย <laughs> ขับฮอโคตรยากเลย จะเกือบตายห่าโอ้โหโคตรสุดยอดข้างบนเนี่ยสุดยอดจริงๆมันคืออะไรกดตัว อีดิ กด อีสองเหรอเชด ดูข้างล่าง นี่มัน สุดสวยงาม หล่ำแท้ เฮ้ยเพื่อนเราตายหมดเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนเราปกป้องเราหรือเปล่า โอเคดูไว้ดูไว้หนุ่ม ผมจะมาสร้างเต็นท์ไว้บนนี้นะฮะ เดี๋ยวขอสร้างประตูก่อนดอประตู ไหนวะ นี่ไงประตูมีสองอันพอดีนะฮะ ขอสร้างประตูไว้ปิดไว้ เฮ้ยสร้างประตูไว้มันก็มัน
Die!
มันก็มาได้เหมือนเดิมเปล่าวะ มันก็เข้ามาได้เหมือนเดิมเปล่าวะ
Nobody cares about you.
เนี่ยสมมติว่าผมสร้างประตูไว้นะ มันแค่เดินชนมันก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
Would you open your fucking eyes?
ลองคลิกดิ เอาประมาณนี้แล้วกัน Oh my god Oh my god อ่าขอสร้าง ผมว่าสร้างกำแพงด้วย ไอสัตว์เอ้ยมาละ ปิดปิดไว้ เฮ้ย เพื่อนเรากลายเป็นผีหมดแล้วป่ะ ขอขอขอแป๊บนึงขอเจ็บประตูก่อน เฮ้ย เฮ้ยเข้าไม่ได้หรอเราปิดเราล็อกประตูไว้ เอออย่างนี้แหละแล้วผมจะสร้างไว้ตรงนี้ฮะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยประตูมันล็อกไว้แล้วไง แจมอย่างนี้แหละดี ขอสร้างเต็นท์ไว้ก่อน เต็นท์เต็นท์ อ่านี่แหละดีแจม เต็นท์ไว้แล้วก็อะไรดี เครื่องบินไม่หายนะจะกลับไม่ได้นะเครื่องบินหายผมไม่สามารถลงไปได้นะ เต็นท์แล้วก็อะไรดี เอาเป็น เขาเขาไฟเหรอเขาไฟมันมันไว้ตอนกลางคืนนะฮะมันไม่มีไฟไง มันสงสัยก็ได้ แล้วผมจะยิงมันยังไงวะเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้มันยิงไม่ได้เลย ยิงแม่งอะไรล่ะอีดอกอืม ยิงทิ้งไป จากกระสุน ทำไงดีทำไงดี โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปคือตายหาเนี่ยมันลอยอยู่ข้างหน้าเนี่ย วิ่ง อืมยิงทิ้งกันก่อน เดี๋ยวลงไปไม่ได้นะฮะ มาวะ
You make me want a lobotomy.
เรียบร้อย โอเคเรามีบ้านข้างบนนี้แล้วนะครับ สร้างทิ้งไว้ แล้วก็ลองไปฟาร์มของอยู่ในนี้มันมีของหรือเปล่าวะ มันมีอะไรให้เราเจ็บหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้
You are utterly ridiculous.
เฮ้ย
Piece of shit!
ไป ไปดูของกัน มีอะไรหรือเปล่า มีของให้เจ็บหรือเปล่า ว้าวนี่มันกระเช้าด้วยว่ะ เฮ้ยมันขึ้นกระเช้าได้ เอ้า แล้วผมลงไปว่าผมขึ้นมาเอาฮอไงเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นได้คงลงได้คงขึ้นได้นะกด V ดูมุมมอง กด E ดิ กด E คือถึงแล้วเหรอ อ้าวแล้วไปไงต่ออยากขึ้นอยากขึ้นไปข้างบนอะ ไปอีกตู้เหรอ เออขึ้นไป ผมจะขึ้นไปข้างบนไปดูฮอกันฮอหายไปเลยเฮ้ยฮอผมหายไปเนี่ย ขอดูฮอกันไปดูฮอไปดูฮอไปดูฮอฮอค่อยจะหายบ่ ไม่หายนะไม่หายนะไม่หายนะ อุตส่าห์ได้มาไม่หายนะ กลางคืนแล้วฮะผมว่าผมแคมป์ตรงนี้ก่อนดีไหม โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ชื่นใจมีฮอเป็นยานพาหนะ เราจะไปไหนดีวะ รู้สึกดีชิบหายเลย โอ้โหดูดิฮะ เมืองแห่งซอมบี้ ตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยวงวดหน้าผมลองเอาไดโนเสาร์มาลงไว้ดีกว่าเอาปะอยากเห็นไหมไดโนเสาร์ในเกมนี้นะฮะถ้าเห็นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาลง ผสมผสานกันกับ ซอมบี้นะฮะ เอาไว้มาไป มีบะเฮ้ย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  โอเคไปกัน ไป เมืองข้างหน้าเนี่ย รู้วิธีลงอะ ลงวิลงอย่างนิ่งๆละ ลงค่อยๆกดลงไป อันนี้เป็นเมืองเหรอข้างหน้าเรา เป็นเมืองนะฮะเมือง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  ลองไปดูดิ น้ำมันนั้นหมดเป็นเปล่าวะ ผมกลัวน้ำมันหมดอะเด็ อันนี้จะเป็นริมริมทะเลเลย ขออยู่ริมทะเลก่อน อากาศน่าจะดีนะฮะ ค่อยลงนิ่งๆตรงนี้พื้นพื้นพื้นดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยพัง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  โอเค โอ้โหซอมบี้เต็มเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย มืดแล้วฮะ โอ้โห มีเครื่องบินคู่ใจดีใจจุง เออ ชิบหายละยิงปุ๊บมันรู้ตัวเลย ไปก่อนแล้วกันผมตายเหี้ยมันวิ่งมากันเต็มเลย โอ้โหพื้น พื้นยากอยู่ครับ ผมไปเถอะไปไปขึ้นรถขึ้นขึ้น ชิบหายแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว อยู่ไม่ได้ครับผมอยู่คือตายห่า <coughs> ไปเลย น้ำมันไม่หมดอ่ะดูไงว่าน้ำมันอ่ะ กลัวน้ำมันหมดจุง ไปสร้างบ้านไว้บนภูเขาดีกว่านะครับ ผมมันอินดี้ ภูเขาลูกนี้เนี่ยข้างหน้าเราเลย เดี๋ยวไปไปรับไปรับคน ผมไปรับคน หรือไปเอาไปสร้างบ้านดีวะ รู้สึกจะจะมีคนร่วมทางว่ะร่วมทางร่วมทางใช่เลย หาย ข้างหน้าเรามีกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มนะฮะเราไปลองไปดูดิ งอ โคตรชอบเลยขี่ฮอเล่นอย่างนี้ นึกว่าจะไม่มีฮอเนี่ย เพราะว่ามันเป็นซอมบี้ไงไม่รู้ว่ามันจะมีฮอไม่มีจริงเว้ย ข้างหน้า กลุ่มลงตรงนี้เลยกดตรงนี้เลย ลงเลย ลงถนนเลยตามถนนเลย มันไกลไปมันไกลไปผมว่าผมลงไว้ตรง พื้นราบก่อน พื้นราบพื้นราบข้างหน้าเลยฮะ เฮ้ยมัน มันลงแบบดีๆไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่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  ไม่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  ไม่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 โอ้ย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  ไอ้เหี้ย โอ้โหลงยากว่ะ ลงได้ใช่ไหมตรงนี้ โอ้โหโอ้โห ไอสัตว์เอ้ย โอ้โหโคตรเยอะแล้วทำไงดีเนี่ย โอ้ไม่ไหวเว้ย แล้วจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ยพวกเนี้ย
Get the fuck out of my way.
ยิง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 เลย โอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวขอยิง โอ้โหวิ่งมายิงยิงทิ้ง จอดแล้วยิง มาตายให้หมด ยิงให้ตายให้หมด โอ้ เออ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  โอ้โหเครื่องบินยิงขนาดนี้มึงยังไม่มึงยังไม่รู้สึกอะไรเหรอ โอ้ยพวกเคี้ย เฮ้ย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  มันวิ่งไล่ผมแล้วเนี่ย มันจะวิ่งชนผมวะเนี่ยเฮ้ย
Why, oh, why do you exist?
เออขอยิงทิ้งก่อน ไอ้เหี้ยเยอะไปไหนวะเนี่ย
Fuck you!
เดี๋ยว ขอเอ้ย ขอขึ้นบนบนรถบนพึบ
Party time, ladies!
นี่นี่นี่
Party time!
ฮะอะไรโดนยิงหรือเปล่า